ในปี 2522 เมื่อมีผ้าป่ามาพ้องกันหลายคณะ ศาลาที่พักบนเขาดูแคบไปถนัดใจ ศรัทธาจากกรุงเทพ คือคุณสุรีพันธ์มณีวัฒน์ จึงถวายปัจจัยให้สร้างกุฏิที่พักบนชะง่อนเขาชั้นที่ 5 อีกหนึ่งหลัง เป็นที่โล่งโปร่งสบาย ใครมาเห็นมาพักก็ล้วนชอบใจ เพราะได้ตากอากาศดี เมื่อได้บำรุงสิ่งก่อสร้างในวัดให้เห็นประโยชน์แล้ว ก็ได้ช่วยทำประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านละแวกใกล้วัดด้วย ตั้งแต่ปี 2521 2522 ถึง 2523 ได้สร้างทำนบกั้นน้ำให้ชาวบ้าน 6 ทำนบ เพื่อในการเพาะปลูกทำไร่นา ทำนบละหมื่นก็มี 20,000 ก็มี 30,000 ก็มี 50,000 ก็มี ทำถนนเป็นทำนบฝายกั้นน้ำระหว่างภูทอกน้อยและภูแจ่มจำรัดอีกร่วม 200,000 ทั้งหมดสิ้นเงินวัดไป 400,000 500,000 แล้ว เฉพาะทำนบใหญ่กั้นเก็บน้ำระหว่างภูทอกน้อยและภูแจ่มจำรัดนั้น กรมชลประทานของรัฐบาลเข้ามาช่วยรับช่วงเอาไปปรับปรุง เสริมสร้างคันทำนบให้สูงขึ้นและมั่นคงขึ้น รัฐบาลให้งบประมาณมา 2 ล้านบาท เดี๋ยวนี้ทำเสร็จแล้ว เก็บน้ำได้มาก เก็บน้ำได้ลึกถึง 10 กว่าเมตร สามารถจะใช้ประโยชน์ในการเพาะพันธุ์ปลาและระบายน้ำให้พวกชาวไร่ชาวนา อย่างสะดวกสบายทีเดียว พุทธศักราช 2523 จะเริ่มทำถนนรอบภูเขา 3 ลูก คือภูทอกน้อย ภูทอกใหญ่ หรือภูแจ่มจำรัด และภูสิงห์น้อย ซึ่งต่างเป็นสำนักสงฆ์ของวัด ข้าพเจ้าได้ให้เกรดทางรอบเขตวัดได้แล้ว ถ้าไม่ทำ ชาวบ้านบุกรุกเข้ามาถึงเชิงเขาก็จะลำบาก ตัดไม้ เผาไม้ ฆ่าสัตว์ สัตว์อยู่ในเขาก็ยังมีอีกมาก กวาง เก้ง เลียงผา หมี ลิง สุกรป่า ยังมีอีกมาก พวกนก พวกกระต่าย ไก่ป่าก็ยังมีเช่นกัน สมควรจะสงวนไว้ จึงได้จ้างรถแทรกเตอร์มาเกรดทางรอบเขา แล้วปิดทำนบน้ำเสียด้วย ที่ไหนเป็นห้วยก็พูนดินเสริมสร้างเป็นคันทำนบ เพื่อให้สัตว์ป่าได้อาศัยอาบอาศัยกิน ตลอดถึงมนุษย์ก็จะได้ใช้สอยทำไร่นาเพาะปลูกพืชผล โดยไม่อดน้ำ ไม่ให้คนรุกล้ำเข้ามาทำกินในเขตทำนบน้ำ ถ้าน้ำมีเหลือเฟือก็จะได้ระบายช่วยเหลือชาวนาชาวไร่โดยไม่ติดขัด